อันนี้เป็นตู้เครื่องมือเจ็ดชั้นพร้อมกับเครื่องมือเนี่ยราวๆสามร้อยกว่าชิ้น ปกติเนี่ยก็ต้อง สามหมื่น กว่าอันนี้เรามาจัดโปรเนี่ยเหลืออยู่ หมื่นแปดพันเก้าร้อย ยังไม่รวมค่าส่ง ถ้าเป็น ซี โอ ดี ก็ สองหมื่นหนึ่งพัน เพราะว่ามีค่าส่งมีอะไรพวกนี้ขนาดมันใหญ่ ค่าส่งอะไรมันจะแพงนะฮะ ตู้เนี่ยมันขนาดใหญ่เลย สูงประมาณหนึ่งเมตรอะ เก้าสิบเก้า เซน หน้ากว้างก็ เจ็ดสิบกว่าเซนนั่นนะ ลึกแนวลึกก็ สี่สิบหก เซน ถือว่าเป็นตู้มาตรฐานที่ใช้ทั่วไปนั่นแหละ มีล้อแบบเข็นได้ล็อกได้ด้วยนะ ทีนี้เจ้าตัวเครื่องมือก็มีอยู่ห้าถาดนะ ตู้นะก็มีอยู่ เจ็ด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะ มีทั้งหมดเจ็ดลิ้นชัก ลิ้นชักเล็กแล้วก็ลิ้นชักใหญ่เอาไว้ใส่ของ ทั้งหมดเจ็ดนะครับ ถาด ถาดเครื่องมือ ก็ครบๆเลยเกี่ยวกับงานซ่อมรถยนต์อ่ะ ไอ้เจ้าตัวเครื่องมือก็ ก็ดีนะ ดูจากชิ้นงานอะไรพวกนี้ก็โอเคนะครับ วัสดุอะไรต่างๆโอเค เหมือนปากตายมีแบบครบๆเลย อันนี้เยอะมาก เพียงพอต่อการใช้งานในการ ซ่อมรถยนต์ทั่วไปเนี่ย นะครับ ครบเลยนะครับ ก็ ตอนนี้เหลือ ไม่ไม่ไม่กี่ชุดนะครับ นะครับ ก็สนใจก็ทักมา ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ